สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับมาแบ่งปันหลายรายการเลยนะครับพี่นะวันนี้ก็มีสายหลวงพ่อหวั่นนะครับเข้ามาแบ่งปันหลายรุ่นเลยนะครับมาเริ่มจากรุ่นแรกกันเลยนะครับ รายการนะครับรายการแรกนะพี่นะก็เป็นเหรียญมหาเวทนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณนะครับปี 2562 ครับเนื้อทองแดงนะพี่นะเหรียญมหาเวทรุ่นนี้ครับด้านหลังครับเป็นหลังยักษ์ทศกัณฐ์นะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญมหาเวทของหลวงพ่อหวั่นนะพี่นะเนื้อทองแดงมันปูนะครับหายากมากนะครับรุ่นนี้ครับสวยเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับพี่นะปี 2562 ครับพุทธคุณโดดเด่นทางด้านนะพี่นะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเมตตามหานิยมนะครับ องค์ด้านหน้าครับเป็นองค์นะครับหลวงพ่อหวั่นครึ่งองค์ครับงานแกะบล็อกช่างฝีมือครับแกะบล็อกใบหน้าคมกริบเลยนะครับใบหน้าได้นะครับคล้ายเหมือนหลวงพ่อหวั่นเลยนะครับแบบนี้นะครับแกะบล็อกได้สวยนะพี่นะ แกะบล็อกได้สวยเลยนะครับวันนี้ได้เข้ามาแบ่งปันทั้งหมดนะครับ5องค์นะครับ ได้มาแบ่งปันทั้งหมด5องค์นะพี่นะเอาราคาแบ่งปันไปเลยนะครับเอาไปองค์ละนะพี่นะเอาไปเหรียญละ160 บาทเท่านั้นนะครับ เหรียญละ160 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับแล้วก็ต่อมามาที่รายการนะครับรุ่นปราบประจันบานนะครับปี61ครับเหรียญรุ่นนี้ถือว่าหมุนเวียนได้น้อยเลยนะครับเหรียญปราบประจันบานหลัง หนุมานนะพี่นะหลังหนุมานนะครับถืออาวุธแบบนี้นะครับตอนนะครับไปรบแบบนี้นะพี่นะปราบประจันบานนะพี่นะปราบมารนะครับสวยเลยนะครับองค์นี้เป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับเนื้อปีกเครื่องบินลงยานะครับหน้ากากนะพี่นะ ลงเป็นขออภัยครับเนื้อปีกเครื่องบินนะครับหน้ากากทองเหลืองนะพี่นะ ปีกเครื่องบินหน้ากากทองเหลืองครับพี่ องค์นี้เลข21นะครับ เหรียญปีกเครื่องบินเหรียญนี้ครับเอาแบ่งให้200 บาทนะพี่นะแบ่งให้200 บาทเท่านั้นนะครับปีกเครื่องบินนะพี่นะหาได้ยากมากนะครับปีกเครื่องบินไปแล้วมาที่เหรียญนะครับเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ ปราบประจันบานเหมือนกันครับปี61นะครับปี61นะครับปราบประจันบานนะครับเนื้ออัลปาก้านะครับซาตินนะพี่นะอัลปาก้าซาตินครับสวยเลยนะครับ เหรียญนี้ครับปราบประจันบานเลข26แบ่งให้นะครับเลข2หลักทั้งนั้นเลยนะพี่นะแบ่งให้นะครับเหรียญละ200 บาทเหมือนกันนะครับเหรียญสวยครับเหรียญปราบประจันบานนะครับรุ่นนี้นะครับพี่นะออกปี 2561 นะครับรายการต่อมาปราบประจันบานนะครับเนื้ออัลปาก้าลงยาธงชาติครับอัลปาก้าลงยาธงชาตินะพี่นะ เหรียญปราบประจันบานนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญลงยาธงชาตินะครับ ลงยาธงชาติแล้วก็ด้านหลังนะครับองค์หนุมานแบบนี้ครับ ลงยานะครับลายธงชาติด้วยนะครับสวยเลยนะครับ รันเลขกำกับชัดเจนนะครับ แบ่งให้นะครับเหรียญนี้ครับแบ่งให้เหรียญละ250 บาทเท่านั้นนะครับเหรียญปราบประจันบานนะพี่นะของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับเกจิชื่อดังจังหวัดพิจิตรโพอาพิจิตรนะพี่นะบางขออภัยครับเกจิชื่อดังจังหวัดพิจิตรวัดคลองคูนนะครับวัดคลองคูนนะพี่นะ ตะพานหินนะครับต่อมาครับมาที่เหรียญนะครับมาที่เหรียญเนื้อสัตตะนะครับเหรียญสัตตะนะพี่นะ หน้ากากทองแดงนะครับหน้ากากทองแดงครับเหรียญนี้เป็นเหรียญสัตตะนะพี่นะ เนื้อสัตตะโลหะนะครับผิวรุ้งด้วยนะครับ ผิวรุ้งครับแล้วก็หน้ากากนะพี่นะ หน้ากากทองแดงซาตินนะครับแบบนี้นะครับสวยเลยนะครับเอาไป250 บาทนะครับเหรียญนี้ครับเนื้อสัตตะโลหะนะครับลงยาหน้ากากทองแดงซาตินนะพี่นะ สวยเลยนะครับ รายการต่อมามาที่เหรียญเจ้าสัวนะครับเหรียญเจ้าสัวของหลวงพ่อหวั่นครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวมหาลาภปี 2562 ครับเหรียญหล่อโบราณนะครับเหรียญหล่อโบราณครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญหล่อนะพี่นะเขาจะมีแบบหล่อแล้วก็แบบปั๊มนะครับเหรียญนี้ครับจะเป็นบล็อกนะพี่นะบล็อกด้านหน้าเหรียญจะเป็นเหรียญที่แกะบล็อกมาจากรุ่นมหาปราบปี 56 นะครับบล็อกนะครับก็จะคล้ายปี 56 นะพี่นะสวยเลยนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเหรียญหล่อทองเหลืองแบบนี้นะครับสวยเลยนะครับ เหรียญหล่อทองเหลืองครับหล่อโบราณนะครับ หล่อโบราณนะครับสวยเลยนะครับปี 62 นะครับรุ่นเจ้าสัวมหาลาภนะครับแบ่งให้นะครับเหรียญหล่อเหรียญนี้ครับแบ่งให้เหรียญละ250 บาทเท่านั้นนะครับ เหรียญละ250ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่นะ สวยเลยนะครับของหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับ รายการต่อมามาที่เหรียญนะครับมาที่เหรียญมหาปราบไตรจักรหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงนำฤกษ์นะครับหลังเรียบจานมือหลวงพ่อวันวัดคลองคูนครับมหาปราบไตรจักรนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับออกนะครับประมาณปี 58นะพี่นะสวยเลยนะครับมหาปราบไตรจักรหลังจานอักขระหลวงพ่อวันครับเมตตาจานอักขระให้นะครับต่อโค้ดนำฤกษ์ชัดเจนสวยเลยนะครับแกะบล็อกใบหน้าสวยเหมือนเหรียญมหาปราบนะครับแบ่งให้เหรียญละ200 บาทเท่านั้นนะครับเหรียญนี้นะพี่นะได้มาทั้งหมด2เหรียญครับมหาปราบไตรจักรนะครับหายากเลยนะครับรุ่นนี้นะครับพี่นะเพราะว่าเป็นรุ่นประสบการณ์นะครับองค์นี้เป็นเนื้อนำฤกษ์นะครับ รายการต่อมามาที่เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับปี 2561 ดอนประดู่ครับเมื่อวานได้อัลปาก้านะครับวันนี้ได้ทองเหลืองเข้ามานะพี่นะ เนื้อทองเหลืองนะครับหรือว่าเนื้อทองฝาบาทนะครับพี่นะเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญนะครับออกในนามนะครับนอกวัดครับวัดดอนประดู่นะพี่นะปี 61ครับแต่เสก2วาระพิธีนะวัดดอนประดู่และวัดโคสิตารามนะครับแล้วก็หลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้ท่านเมตตาเสกให้ด้วยนะครับเหรียญนี้ด้านหลังจะเป็นหลังยันซ้อนนะครับ ยันซ้อนยันไตสารณคมนะครับซ้อนยันนะพี่นะซ้อนหนุมานเชิญธงครับยันซ้อนดอนประดู่มากประสบการณ์นะครับและเป็นที่ต้องการของชาวต่างชาตินะครับเหรียญสวยครับออกปี61นะครับในนามวัดดอนประดู่ แบ่งให้เหรียญละ400บาทนะพี่นะ เหรียญละ400บาทเท่านั้นนะครับยันซ้อนดอนประดู่ครับ รายการต่อมามาที่เหรียญของหลวงพ่อวิชัยครับณตอนนี้สายหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นร้อนแรงมากนะครับโดยเฉพาะเหรียญแรกเลยนะครับ เสมาหลังสิงห์นพเก้าขวัญไตรมาสปี64นะพี่นะเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองกรรมการด้วยครับ สร้างทั้งหมด300เหรียญนะพี่นะสร้างทั้งหมด300เหรียญครับณตอนนี้เหรียญเนื้อนวะนี่ก็หลายพันแล้วนะครับ4 5 6 พันแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเสมาหลังสิงห์เนื้อล่างๆครับเนื้อทองนพเก้านะครับล่าสุดผมแบ่งพี่ๆไปประมาณ 400-500 ตอนนี้ขึ้นพันหมดแล้วนะพี่นะเหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหลทองกรรมการด้วยครับพี่ เหรียญกระไหลทองกรรมการครับเหรียญนี้ครับหลังสิงห์นพเก้าขวัญครับเอกลักษณ์ของวัดหัวเด่นไตรมาสปี 2564 นะครับเหรียญนี้ครับมีเกศาหลวงพ่อวิชัยนะครับหลวงพ่อท่านนะครับได้เมตตามอบเกศาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีรอยจานอักขระของหลวงพ่อท่านด้วยครับพี่นะหลวงพ่อท่านเมตตาจานอักขระเพื่อเป็นสิริมงคลให้นะครับสร้าง300เหรียญองค์นี้เลข171ครับเลขสวยเลยนะครับ เลขสวยเลยครับเหรียญนี้แบ่งให้เหรียญละ 2,000 บาทนะครับร้อนแรงมากนะครับมีกล่องเดิมครบเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยนะครับ รายการต่อมาครับมาที่นะครับ มาที่เหรียญเจริญลาภเจริญยศครับหันข้างรุ่น2ครับรุ่นนี้นะครับใช้แทนเหรียญรุ่นแรกได้นะครับรุ่นแรกผมก็นะครับเป็นชุดประจำกายอยู่นะพี่นะรุ่นแรกนี่เป็นรุ่นที่หายากครับสร้างแค่300เหรียญแบบนี้นะครับพี่นะใช้แทนรุ่นแรกได้ครับเพราะว่ารุ่นแรกเล่นกันหลักหมื่นแล้วนะครับรุ่น2ยังเก็บได้นะครับรุ่น2ยังเก็บได้ครับเนื้อทองนพเก้าสร้างพันเหรียญนะพี่นะ องค์นี้นะครับรันเลข568นะครับเลขเกือบเรียงเลยนะครับเลข568นะพี่นะเหรียญนี้ครับ เหรียญเนื้อทองนพเก้าครับเหรียญหันข้างมีชีวิตแกะบล็อกใบหน้าสวยกิ๊บนะพี่นะ แบ่งให้เหรียญละ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับเหรียญนี้นะพี่นะ หันข้างรุ่น2ปี 2562 นะครับ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่นะครับ นางกวักโภคทรัพย์นะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นปี67นะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญนางกวักนะพี่นะโภคทรัพย์วาระพิธีจันเพญนะครับ ปี 2567 เนื้อทองแดงลมดำนะครับสร้าง 999 เหรียญครับเหรียญนี้พิเศษนะครับรันเลขสวยนะพี่นะ เลข543ครับผมได้เลข765 543และ321มานะครับเลขเรียงนะพี่นะองค์นี้ก็เป็นเลข543นะครับเลขสวยเลยนะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชานะครับเอาไปเหรียญละ500บาทมีกล่องเดิมครบนะพี่นะแบ่งให้เหรียญละ500บาทเท่านั้นนะครับเลขสวยครับเหรียญนี้ครับ543เลขมงคลเลยนะครับหลังหนุมานตัวเดียวกันกับเหรียญมนพการร้อนแรงนะครับใช้แทนเหรียญมนพการได้ครับเพราะว่ามนพการเนื้อล่างๆก็เล่นกันพันกว่าบาทขึ้นแล้วนะครับเหรียญนี้นางกวักโภคทรัพย์ยังเก็บได้นะพี่นะ รายการต่อมาเลยนะครับมาที่ ล็อกเก็ตนะครับพ่อแก่ฤาษีบรมครูนะครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นนะครับหลังมวลสารเก่าแล้วก็มีฝังพลอยเสกนะครับลันเลข33ด้วยครับเลขแรงนะพี่นะเลขสวยนะครับมีตะกรุดเงินจานมือหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อวิชัยด้วยนะครับ รุ่นนี้ครับพ่อแก่ฤาษีบรมครูวัดหัวเด่นนะครับฉากสีทองสร้าง40องค์นะครับแบ่งให้นะครับองค์ละ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับมีกล่องเดิมครบให้นะพี่นะ รายการต่อมาเลยนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามครับปี 2564 ครับวันนี้ผมได้ฉากนะครับรดน้ำมนต์นะครับฉากนี้ครับเป็นสิริมงคลนะครับทุนผมมา200นะพี่นะ ทุนผมมา200ราคาทุนแปะอยู่เลยนะครับ องค์นี้ด้านหลังครับเป็นหลังยันดวงนะพี่นะอิติปิโสเตี้ยนะครับแบ่งให้นะครับแบ่งให้องค์ละ250พอครับ องค์นี้เพิ่งได้เช่ามาจากนะครับลูกค้านะพี่นะมีลูกค้านะครับส่งมาแบ่งนะครับรายการต่อมาครับมาที่นะครับ มาที่นั่งตั่งนะครับ นั่งตั่งรับทรัพย์หลวงพ่อวิชัยนะครับลายเสือครับร้อนแรงมากนะครับนั่งตั่งรับทรัพย์หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับองค์นี้นะครับแบ่งให้องค์ละ 1,500 บาทนะครับ องค์ละ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะนั่งตั่งปี66นะครับไตรมาสนะครับ ต่อมาครับมาที่65กันบ้างนะครับสมเด็จนะครับอรหังพุทโธนะพี่นะรุ่นนี้ครับของหลวงพ่อวิชัยครับปลุกเสกนานนับ2ปีครับตั้งแต่ปี65ถึงปี67เลยนะครับเนื้อว่านนะพี่นะ108ประการครับองค์นี้แบ่งให้องค์ละ 1,000 บาทนะครับสร้าง300กว่าองค์ครับหมุนเวียนน้อยมากนะครับหมุนเวียนน้อยมากครับองค์นี้นะพี่นะสายหลวงพ่อวิชัยร้อนแรงมากนะครับ รายการต่อมาวัดหัวเด่นเหมือนกันนะครับแต่รุ่นนี้หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นไม่ได้ปลุกเสกนะครับแต่หลวงตาสมานนะครับหลวงตาสมานคือนะครับฆราวาสนะครับศิษย์หลวงพ่อกวยผู้ใกล้ชิดหลวงพ่อกวยครับในสมัยที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่นะพี่นะศิษย์เอกนะครับของหลวงพ่อกวยครับเป็นผู้รวบรวมมวลสารครับในสมัยที่นะครับหลวงตาสมานนะครับได้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดหัวเด่นนะครับท่านก็ได้จัดสร้างพิมพ์นี้ขึ้นมาในปี 2539 ครับรุ่นนี้นี่เกจิหลายคณาจารย์มาร่วมเสกครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองแบบนี้นะพี่นะมาร่วมเสกด้วยนะครับองค์นี้เป็นเนื้อพิเศษครับเนื้อก้นครกนะครับเนื้อก้นครกก็จะมีนะครับมวลสารนะพี่นะก้นครกครับแล้วก็จะมีแซมผงใบลานด้วยนะครับสวยเลยนะพี่นะแหวกม่าน39หัวเด่นองค์นี้พิมพ์หนาครับเขาจะมีพิมพ์ปั๊มบางแล้วก็มีพิมพ์ปั๊มหนานะครับองค์นี้ปั๊มหนาตัวหนังสือชัดแบ่งให้450ครับพี่ แบ่งให้450เท่านั้นนะพี่นะหลังยันดวงแก้วพระศิวลีครับเด่นทางด้านโชคลาภค้าขายดีนะพี่นะ รายการต่อมานางกวักครับทางด้านค้าขายดีเหมือนกันครับนางกวักโภคทรัพย์เนื้อผงพุทธคุณมวลสาร3องค์ครูหลวงพ่อวิชัยครับปี67นะพี่นะ องค์นี้เอาไป250บาทครับหลังหนุมานเชิญธงนะพี่นะ ต่อมาตะกรุดหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนกันบ้างนะครับ ปี53ครับรุ่นเมตตาคงกระพันเนื้อเงินครับตะกรุดหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนจานอัคระปี53ครับมีซองเดิมๆครบนะครับแบ่งให้นะครับดอกละ300พอครับพี่นะ ดอกละ300แล้วก็ทองเหลืองเอาไป250ครับพี่ ทองเหลือง250เท่านั้นนะครับของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะพี่นะเมตตาคงกระพันครับต่อมาหลวงปู่ทวดครับมีพี่หลายท่านถามหากล่องชมพูนะพี่นะรุ่นปฏิหารวัดห้วยมงคลปี 2551นะครับรุ่นนี้เป็นเนื้อนะครับเป็นเนื้อขาวมีคราบน้ำว่านสีน้ำตาลนะครับขอบชั้นเดียวนะครับกล่องสีชมพูนะครับเป็นกล่องนะครับที่พี่ๆหลายท่านถามหานะครับวันนี้ได้มา1องค์นะพี่นะได้มา1องค์ด้านหลังมีมวลสารนะครับออกวัดห้วยมงคลปี51ครับพี่พิมพ์เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์เตารีดหลวงปู่ทวดครับด้านหลังมวลสารนะครับระลิบยรับเลยนะพี่นะสวยเลยนะครับแล้วก็มีอุดผงแบ่งให้ครับ300บาทเท่านั้นนะครับ300บาทจัดส่งฟรีนะครับพี่นะ รายการต่อมานะครับมาที่นะครับเหรียญ1บาทตาคุดนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะครับรุ่นนี้ออกปี59นะครับมาพร้อมซองเดิมๆครบนะครับ หลวงพ่อท่านนะครับเมตตาปลุกเสกให้อีกหนึ่งครั้งครับมีจีวรเกศาหลวงพ่อหวั่นแบบนี้นะครับแบ่งให้เหรียญละ160บาทเท่านั้นนะครับ รายการต่อมามาที่กริ่งครับหลวงปู่พวงนะครับสายจังหวัดบุรีรัมย์กันบ้างนะครับหลวงปู่พวงนะพี่นะวัดเทพนรสิงห์นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นพระกิ่งรวยทันใจรุ่นแรกนะครับแล้วก็จะมีเนื้อดินไทยอุดอยู่นะครับบริเวณด้านล่างกิ่งครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับขัดเงานะพี่นะทองแดงลมดำขัดเงานะครับลันเลขกำกับชัดเจนสร้าง999องค์นะครับพระกิ่งนะพี่นะ รุ่นนี้ครับรุ่นแรกของหลวงปู่พวงครับแบ่งให้นะครับแบ่งให้ครับเป็นเทดินไทยนะครับก็จะมีดินไทยนะพี่นะแซมอยู่ระหว่างองค์พระกิ่งนะครับแบ่งให้ครับองค์ละ250บาทเท่านั้นนะพี่นะ สวยเลยนะครับพิธีดีนะครับ รุ่นนี้นะครับ รายการต่อมาครับมาที่นะครับ มาที่ครับ มาที่นะครับเป็นนะครับพระปฏิหารย์จตุคามรามเทพนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ปี 51 เหมือนกันครับ วัดห้วยมงคลนะครับ เป็นนะครับทรงนะครับทรงกลมนะพี่นะจตุคามรามเทพนะครับ จตุคามรามเทพแบบนี้นะพี่นะเนื้อว่านนะครับว่านหลวงปู่ทวดแบบนี้นะครับ ออกวัดห้วยมงคลนะครับ แต่ก่อนนี้องค์นี้เล่นหากันหลักนะครับ เกือบพันเลยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อว่านจตุคามรามเทพครับ สวยเลยนะพี่นะ ปี 51ครับปี 51นะพี่นะ ราคาวัดยังติดอยู่เลยนะครับ องค์นี้ออกวัดนะครับ300 บาทนะครับจตุคามพิมพ์ใหญ่เนื้อสีแดงนะครับ แบ่งให้นะครับ แบ่งให้ 200 บาทเท่านั้นนะพี่นะ แบ่งให้ 200 บาทจัดส่งฟรีครับ สวยเลยนะพี่นะ องค์นี้นะครับรายการต่อมาครับมาที่พระขัน นะครับ พระขันหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณปี 62 ครับ พระขันรุ่นนี้ครับเป็นเนื้อทองเหลืองพระประธานนะครับ ทางด้านนะพี่นะป้องกันคุณใสมนต์ดำดีนะครับ ของหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับพี่ ทองเหลืองพระประธานมีปั๊มโค้ดนะครับ ยันอักขระประจำกายของหลวงพ่อหวั่นด้วยนะครับ สวยเลยนะครับพี่นะเอาไปเล่มละ 200 บาทนะครับเล่มละ 200 เท่านั้นนะพี่นะ รายการต่อมานะครับ มาที่มอหลวงพ่อหวั่นปี 59 ครับ มอกระดูกนะพี่นะเล่มกระดูกฝักกระดูกนะครับ หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณครับ มีอุดผงมวลสารเก่าหลวงพ่อหวั่นด้วยนะครับ สวยเลยนะครับ แล้วก็มีปั๊มโค้ดชัดเจนนะครับ ปั๊มโค้ดหลวงพ่อหวั่นชัดเจนครับ แบบนี้แบ่งให้เล่มละ 500นะครับ เล่มละ 500 บาทเท่านั้นนะครับพี่นะ รายการต่อมามาที่ล็อกเก็ตปี 56 ครับ เมื่อวานได้แบบอุดผงมาครับ วันนี้ได้แบบนะครับแบบเปลือยนะพี่นะ องค์นี้เป็นฉากทองครับ ฉากสีทองรุ่นมหาจักรพรรดิเหมือนกันครับ ปี 56 นะพี่นะ แบ่งให้ครับ เอาไป 150 บาทนะพี่นะ ล็อกเก็ตปี 56 หลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนนะพี่นะ สวยเลยนะครับ รุ่นนิยมนะครับ รุ่นนี้ครับสวยเลยนะพี่นะ รายการต่อมามาที่ผ้ายันครับ วันนี้ก็ได้ผ้ายันครับ มีลูกค้าทางบ้านส่งมาแบ่งปันผมนะครับ เป็นผ้ายันนะครับ ชายธงพระศิวลีนะครับ ปี 2556 ครับ ปี 56 นะพี่นะ ปีลึกเลยนะครับ เป็นสภาพนะพี่นะ สภาพเก็บเก่านะครับ ลูกค้าเก็บนะพี่นะ แล้วก็นะครับแล้วก็คราวนี้ครับก็คือพับไว้นะพี่นะเป็นแบบสภาพเก่าเก็บนะพี่นะแบบนี้นะครับผ้ายันชายธงปี 56 นี่ก็ถือว่าหายากแล้วนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เพราะว่าส่วนมากปี 56 นี่เป็นปีลึกครับ 10 กว่าปีขึ้นนะครับ ส่วนมากก็นำไปบูชานะครับ ใช้นะครับแขวนหน้าร้านกันนะครับ แบบนี้ครับแบ่งให้ครับเอาไปผืนละ 250 พอนะพี่นะ สวยเลยครับ ปี 56 ปีลึกครับ ชายธงรุ่นนี้นะครับ ถือว่าใช้แทนปีใหม่ๆได้ครับ เป็นสภาพนะครับพี่นะเก่าเก็บนะพี่นะ สวยเลยนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันนะครับ วัตถุมงคลนะครับ เกจิชื่อดังเพียงเท่านี้นะพี่นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ พี่สนใจรายการไหนนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาติดต่อพูดคุยครับผ่านช่องทางครับที่ผมขึ้นไว้ให้ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดไม่สะดวกในการแอดไลน์นะครับ ก็สามารถโทรมาติดต่อได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ